พี่จ๋า อ่าช่วยดูด้วย ตัวละครไม่แรงเลยพี่ ถ้ามันยังไม่แรง นั่นก็หมายความว่า relic ของคุณยังดีไม่พอ ไปฟาร์มเพิ่ม relic สิ่งที่หายากที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่มีการันตี ไม่มีหลุด rate มีแต่คำว่า มีตัวไหนได้ใช้บ้าง แล้วตัวในอนาคตได้ใช้ไหม แล้วในรอบนี้ ผมจะพาทุกคนไปดู relic ผ่านกระบวนการ การคิดเชิงคำนวณ ได้เวลาเลือกตัวในใจแล้ว ฉันเลือกนาย ทิ้งหยุดห้าดาว ถ้ายังไม่รู้ว่าต้องการ stat อะไรจาก relic บ้าง ให้ลองหา Trace ที่บังคับการปั้นตัวละครตามที่ Trace กำหนด เพื่อแสดงประสิทธิภาพสูงสุดของตัวละครเป็นอย่างแรก ซึ่ง Fugue มีสิ่งนั้น จากคำอธิบายของ Trace เมนนั้นได้บอกไว้ว่า หากเอฟเฟกต์ทำลายล้างของ Fugue มากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Fugue จะทำการแจก buff เอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมยกเว้นตัวเอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์สูงสุด สอง ครั้ง หรือเรียกง่ายๆว่า Fugue สามารถแจกเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้เพื่อนร่วมทีมได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าทำไม่ถึงจะแจกเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็การแจกเอฟเฟกต์ทำลายล้างของ Fugue นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดการเบรกเกาะศัตรูเท่านั้น นั่นหมายความว่าต่อให้หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ช่าง relic ของ Fugue นั้นมีเอฟเฟกต์ทำลายล้างเป็นส่วนประกอบหลักอย่างแน่นอน ในส่วนถัดไป skill ต่อสู้ของ Fugue นั้นสามารถ buff เพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งคน โดยจะมีสอง buff หลักๆนั่นก็คือ ตีมอนไม่สนธาตุกับลดค่าพลังป้องกันไอการลดค่าพลังป้องกันนั้นจะเกิดหรือไม่เกิดก็ขึ้นอยู่กับอัตราสร้างสถานะของ Fugue ที่มีอยู่ในขณะนั้น ถ้าฉันทำอัตราสร้างสถานะของ Fugue สูง โอกาสที่จะเกิดไอ้ debuff บ้านี่กับแก ไอ้ศัตรูตัวฉกาจนั่นก็มากขึ้นสินะ เข้าใจง่ายแบบนี้ก็ไปกันต่อได้เลย เนื่องจาก Fugue อยู่กับทีมที่ทำความเร็วสูงตลอดเวลาอย่างทีมเบรกการที่ Fugue มีความเร็วนั้น จะทำให้สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมในการเบรกได้ และเก็บ ulti ได้ไวขึ้นอีกนิดนึง สรุปง่ายๆเลยคือ แกต้องการประมาณ สาม อย่าง เอฟเฟกต์ทำลายล้าง ความเร็ว และอัตราสร้างสถานะ ส่วน relic และจักรวาลประดับที่ใช้ก็จะเป็นเซตเดียวกับไฟไฟ ได้เวลาหาออฟรองให้กับ relic แล้ว โดยส่วนหัวกับส่วนมือนะครับก็จะเป็นส่วนที่ไม่สามารถเลือกออฟหลักได้ เพราะฉะนั้นออฟรองก็จะง่ายมากก็จะมีเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ความเร็ว และอัตราสร้างสถานะอยู่ในชิ้นเดียวกัน ในส่วนของเสื้อจะเป็นกรณีพิเศษ เราไม่จำเป็นต้องสนใจออฟหลักก็ได้ แต่ออฟหลักที่ดีควรเป็นอัตราสร้างสถานะ ส่วนออฟรองต้องมีเอฟเฟกต์ทำลายล้างกับความเร็ว ต่อมาในส่วนของรองเท้า ออฟหลักจะเป็นความเร็ว ส่วนออฟรองจะเป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้าง และอัตราสร้างสถานะ ในส่วนถัดไปจักรวาลประดับขอเริ่มจากสร้อยก่อน ออฟหลักเป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ส่วนออฟรองจะเป็นความเร็วกับอัตราสร้างสถานะ และส่วนสุดท้ายลูกแก้ว ออฟหลักจะเป็นอะไรก็ได้ ส่วนออฟรองจะเป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ความเร็ว และอัตราสร้างสถานะ การตีบวกมีความเสี่ยง กรุณาโปรดศึกษาความเสี่ยงก่อนตีบวก relic ที่อยู่ในคลังจะกลายเป็นขี้หรือทองก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่เราสามารถกำหนดงบประมาณที่เสียไปกับมันได้ เพียงแค่ทำตามนี้ เอา relic ที่คิดว่าแน่ออกมา แล้วตีมันลงไปสามเลเวล จากนั้นก็วัดมูลค่าตรงนั้นเสีย ถ้ามันไม่ดีพอที่จะตีตา ก็โยนมันเป็นเศษให้กับชิ้นถัดไปเถิด จากนั้นให้ลองตีสองครั้ง รีลิกที่ดีเนี่ยจะไม่ทิ้งนายไม่ขายเพื่อน มันแอบมีทรงนั้นมาเมื่อไหร่เนี่ยให้ถือว่ามาได้แค่นี้นำมันไปขายให้กับชิ้นอื่นได้เลย ประหยัดมากกว่าให้มันอยู่จนอิ่มหนำสำราญสวนทางกับมูลค่าที่มันถืออยู่มากนัก อีกหนึ่งสิ่งที่ควรทำได้ทำตั้งเกณฑ์ในใจให้สูงเข้าไว้ ของดีอ่ะมาช้าแต่มาแน่ไกแค่ตีบวกพลาดนิดหน่อยเนี่ยฮิลลี่ออฟก็ช่วยแล้วไอ้ประเภทเนี้ยถือเป็นข้อยกเว้นในฐานะที่คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่มีสาระที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับผมก็ขอสอบถามท่านผู้ชมนะครับว่าผมอธิบายรู้เรื่องไหมคลิปมันสั้นไปหรือว่ายาวไปหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันมานะครับขอบคุณครับ
過去は再び舞いましょう。はっ。生きるために。